ห้า ชายหาดสีดำที่สวยที่สุดในโลก คุณเคยเห็นทะเลที่ไม่มีทรายสีขาวไหมครับ วันนี้เราจะพาไปดู ห้า ชายหาดสีดำที่สวยที่สุดในโลก อันดับที่ ห้า ชายหาดโลวินาบีช บาหลี ประเทศอินโดนีเซีย ชายหาดสีดำแห่งเกาะบาหลี เกิดจากลาวาภูเขาไฟที่เย็นตัวลง แล้วถูกคลื่นซัดจนกลายเป็นเม็ดทรายละเอียดสีดำ น้ำทะเลที่นี่นิ่งสงบเหมาะกับการชมพระอาทิตย์ขึ้นที่สุดในเกาะนี้ อันดับที่ สี่ ชายหาดมิโฮโนะมัตสึบาระ ประเทศญี่ปุ่น ชายหาดที่มีแนวสนกว่า สามหมื่น ต้น และฉากหลังคือภูเขาไฟฟูจิที่ยิ่งใหญ่จนได้ขึ้นทะเบียนมรดกโลก หาดทรายสีดำตัดกับสีเขียวของป่าสน เป็นภาพที่งดงามราวกับภาพวาด อันดับที่ สาม ชายหาดปูนาลูอูบีช รัฐฮาวาย ชายหาดลาวาชื่อดังแห่งเกาะบิ๊กไอแลนด์ จุดเด่นคือเต่าทะเลสีเขียวจะขึ้นมานอนอาบแดดบนทรายดำร้อนๆ ทะเลสีฟ้าตัดกับพื้นดำ คือภาพที่ธรรมชาติออกแบบไว้ อันดับที่ สอง ชายหาดเลนิฟยาลา ประเทศไอร์แลนด์ ชายหาดที่ถูกขนานนามว่าทะเลสีดำแห่งขั้วโลกเหนือ ทรายดำเกิดจากภูเขาไฟคัตลาที่ระเบิดเมื่อพันปีก่อน และแนวแท่งหินบะซอลต์ที่เรียงตัวเป็นกำแพงธรรมชาติ ทำให้ที่นี่เป็นหนึ่งในชายหาดที่ถ่ายรูปสวยที่สุดในโลก และอันดับหนึ่ง ชายหาดปายาฮาดิน หมู่เกาะคานาลี ประเทศสเปน ชายหาดสีดำที่ผสมศิลปะเข้ากับธรรมชาติออกแบบโดยศิลปินชื่อเซซามาริเก้ ทั้งต้นไม้ ดอกไม้ และหินภูเขาไฟ รวมกันเป็นชายหาดที่สวยงามที่สุดแห่งหนึ่งของโลก ใครว่าทะเลต้องคู่กับทรายขาว บางครั้งความงดงามที่แตกต่างก็ทำให้ธรรมชาติยิ่งน่าหลงใหลมากกว่าเดิม และสำหรับใครที่ชอบเรื่องราวประวัติศาสตร์ สามารถจิ้มตะกร้าด้านล่างเพื่อไปดูหนังสือประวัติศาสตร์ดีๆได้เลยครับ